เอาเร็ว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  เอาเร็ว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  เร็ว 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 เอา เฮ้ย เฮ้ย เร็วเร็ว
หาแนวแปลกๆ พันแขนมาสู่หมู่เขาเจ้าเนาะเจ้า
นั่งให้แตก นั่งให้ลูกโป่งแตก นั่งให้ลูกโป่งแตก เร็ว คนสุดท้าย คนสุดท้าย เออ โอ้ โอ้ สตรอเบอรี่ เร็ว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  หักคะแนน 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 ที่สอง เชิญค่ะ เชิญค่ะ มีสุคนมาค่ะ ทุกคนนะคะ อสม. เพิ่นสิจับฉลากกันค่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ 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 โอ้ย มันฮ้อนหลาย พากันเอาตั้งแต่ โอ้ย ดีจังเลย น่ารักที่สุดค่ะ เมื่อนี้เป็นวัน อสม. เพิ่นสิจับฉลากของขวัญกันค่ะ เพิ่นเล่นกันจนม่วน ขี้แตกขี้แตน
โอ้ยบางหนามัว
อันนี้
เอาไปยกขึ้นไป
อันนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์เอาเองเด้อค่ะ เข้าไปเบิ่งเจ้าของกดไลค์กดซับหัวสิงไคให้นำพร้อมนะคะ
เทส เทส โอ้ เสียงคือดีแท้อยู่ข้างนอก
นั่น เห็นบ่ มันบ่ได้ฮ้อนเด้ลูก
รายการต่อไป จับฉลาก กินข้าว เต้น เมือ
<laughs>
ผู้ใดซ้อมเต้นมาอยู่บ่ ผู้ใดซ้อมคอมาบ่ โอ้ย บ่ได้ซ้อมยาก มืออาชีพอยู่แล้ว เสนค่ะ
เชิญ
เย้ ตบมือเลยค่ะ มอบเลยนะคะ โยโย่เตรียมตัวไว้โลดเด้อ
โยโย่ตลอด
โยโย่ตลอด
มอบเอาให้แม่ แล้วก็รับละมา
จ้า เอาตบมือหน่อยค่ะ จับต่อเลยค่ะ